ลูกศิษย์ใช่ไหมฮะ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่ไปเชียงใหม่นะคะ
อ๋อ อันนี้นี่คือลูกศิษย์ที่เพิ่งมาเรียนใช่ไหมฮะ
ที่ เขาเรียนไปจบไปแล้วจบไปประมาณสองสามคอร์สแล้ว นะคะแล้วเสร็จแล้วพอพี่ไปพี่ก็แนะว่าวางแผนว่าควรจะรับเป็นอาชีพนะคะแล้วก็ปกติเขาก็รับดูอยู่แล้วแล้วพี่ก็แนะให้เขาเดี๋ยวฟังเขาพูดกันแล้วกัน
อ๋อ เออ อืม ครับครับ อ๋อ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นคลิปวิดีโอแนะนำตัวนะคะ ชื่อธนาวดีค่ะ รับอ่านลายมือในระบบเมตริกนะคะ ประจำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ การอ่านลายมือของดิฉันจะรับเป็นช่วงเวลานะคะ ในช่วงเช้าของทุกๆวัน เวลาประมาณ เก้าโมงจนถึง สิบโมงครึ่งนะคะ เนื่องจากดิฉันยังทำงานประจำอยู่ด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ โปรดนัดหมายเวลาที่หมายเลขโทรศัพท์ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้นะคะ การอ่านลายมือในระบบเมตริกเป็นศาสตร์โบราณค่ะ ที่ได้พัฒนาจากอาจารย์พัชนีค่ะ ศาสตร์นี้จะต้องเข้ามาพบกันค่ะ เนื่องจากจะต้องพิมพ์มือและวัดมือกำหนดจุดอายุของคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกันเลย ขอขอบคุณอาจารย์พัชนีค่ะ เมื่อครั้งมาสัญจรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ได้ถ่ายทอดความรู้และเทคนิคต่างๆให้ดิฉันนะคะ รู้สึกประทับใจและก็อบอุ่นมากๆค่ะ อาจารย์ใจดีค่ะ การอ่านลายมือของดิฉันเดือนนี้โปรโมชั่นนะคะ สามร้อย บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนัดหมายมาได้เลยนะคะ
เอ่อนะคะเขาก็ดูสามร้อยบาทเขาก็โอเคใช้ได้นะสามร้อยบาทคุณก็ได้รู้อ่ะ
อ๋อ
นะคะเขาก็โอเคนะคะ
อ๋อ เป็นเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ที่พี่เรียกว่า ดูได้ละ
ก็ดูได้แล้วค่ะนะคะในราคานี้ก็ปกติเนี่ยอูห้าร้อยพี่บอกให้จัดโปรโมชั่นไปสามร้อย
สกรีนละ อ่า ช่วงนี้นะช่วงนี้
ค่ะแล้วเขาก็ที่เขาต้องดูสามโมงเช้าเพราะตื่นมาเขาต้องทำงานบ้านคุณพ่อคุณแม่เขาอายุเจ็ดสิบแล้วเกือบแปดสิบแล้วเขามีมีลูกเอ่อพี่สาวเขาไปอยู่ต่าง
อืม ครับครับ อืม ครับครับ
จังหวัดเขาก็เลยต้องทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ทานก่อน
ครับ ครับ อืมอืม
นะก็ทำดูแลบ้านแล้วถึงจะไปทำงาน
อืมใช่ใช่
แต่นี่ไปทำงานงานเข้าห้าโมงพี่ก็บอกงั้นรับดูตอนเช้าเขาก็รับดูสามโมงเช้า
ครับ เออ อืม
นะสามโมงเช้าแต่ถ้าวันหยุดเขามีเขาก็ดูได้เต็มวัน
ครับ
นะคะเขาก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่เขาก็เด็กคนนี้ก็กตัญญูดีนะ
อืม ครับครับ
นะคะแล้วพี่ไปเขาก็ดูแล ทุกอย่าง
ครับ
นะคะก็ มีอะไรถามป้าไหมมีอะไรก็ถามได้เลยอะไรเงี้ย
อืม เรียกว่าอันนี้เรียกว่าหมอปิงปองเนี่ยฮะใช่ไหมฮะ
อ่าเขาชื่อเล่นเขาชื่อปิงปองนะตามเบอร์โทรศัพท์นะคะจองเวลากันได้เลยนะคะ
ปิงปอง ครับ